นั่นแหละกำพร้า ไม่อยู่เหมาะสม
เขา พาพ่อมาสั่ง Drive Thru นะครับ
ไหน
สั่งอะไรลูกเรียกว่าอะไร
ฮะ
สั่งอะไร
KFC
KFC อะไร
Drive Thru
เอ้ามันอะไรอะตัวไหนเอาลูกพ่อไม่เคยสั่งเลยนะเนี่ย อะไรเอาสั่งอะไร
ตอนนี้ไฟดับนะคะ
เอ้าได้
จะได้แค่แบบเป็นชุดไก่ค่ะ
ชุดไก่
เอา
ไก่อะไร
เป็น
ไก่ ผู้พันราคา 49บาท
เฟรนช์ฟรายก็ยังก็ไม่ได้ค่ะ พวก เป๊ปซี่ก็ยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ไม่ครับ
ไก่ผู้พันอะไร
ได้แค่เป็นไก่กรอบแล้วก็จะเป็นวิงแซ่บค่ะลูกค้า
ไก่ชุดผู้พันอะไรดูของเรา
ไหนไปดูดิได้ไหม
นี่แม่จดแป๊บ
ไปดู
อะไรนะ
น้องเขาอยากกินอ่ะ
โบเกอร์ก็ยังไม่ได้นะคะ
ได้ไหมลูก ไปดูน้องดิ
ยังได้แกงใช่ไหมคะ
ได้ไหม
แต่สักครู่นะคะ
ค่ะ รอกับพี่เลยก็แค่ได้มั้งลูก
ฮะ
รอกับพี่ก็ได้มั้ง
ไม่มันจะมีทางไปจ่ายเงินแล้วก็รับของอยู่
เหรอ
ตรงไป เลี้ยวไปตามลูกศร
ใครพามาซื้อเนี่ย
ฮะ
ปกติใครพามาซื้อ
ก็ป่า
เหรออ้าวเห็นไหม
รับเงิน
อ้าวแม่ไม่เคยพามาซื้อเหรอ
3
แม่เคยพามาซื้อหรือเปล่า
4 5
ไม่ได้เหรอคะ
ไก่เทนเนอร์ก็ไม่มี
โอเคไม่มีไม่มี
งั้นไปที่อื่น
ไม่มี กลับไปเลย ไม่ไปที่อื่นลูกมันไฟดับมันขายไม่ได้อะ ก็ไป
ที่ไหนที่อื่น
ที่อื่นก็ไฟดับเหมือนกันเออไฟดับเหมือนกันใช่
ไปดับอะไรเหรอ
ไฟดับหมดเลยเออ
ไปดับที่ งั้นอ่ะ
ชำระเงินที่นี่ออกที่ไหนทีนี้
ออกก็
ออกที่เดิมป่ะ
บอกทางลุงยามจะบอกทางอยู่
เนี่ย
ตรงไปตามทางนั้น
อ๋อ
ทางที่ยามนั่งไม่ก็ทางนั้น ทางนั้นดีกว่า
เหรอ
แล้วก็เลี้ยว
อ่ะ
แล้วก็เลี้ยว
exit
เลี้ยวไปทางนั้นอะ
ใช่ไหม เออ exit ทำยังไง
แล้วก็เลี้ยวไปทางนั้น
เอออ่ะ
แล้วก็เลี้ยวไป
เออ
ทางขวา แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย
โอ้เนาะ
แล้วก็เลี้ยวไปทางขวา
เออ มีความพยายามในการพากันมาซื้อจริงๆเนาะ
เลี้ยวไปทางซ้าย
เออโอเคพอเนาะ
ครับผม
โอเคอ่ะ กลับบ้านเรา